เอ๊ะเอ๊ะใครกันอะโอ้ยมีเด็กผู้หญิงถูกทิ้งอีกแล้วเหรอสองคนเลยด้วยโง่น่ารักจังโอ้ยดูสิดูเจ้าหนูน้อยสองคนนี้สิเด็กฝาแฝดคู่นี้ต้องการความรักความอบอุ่นโอ้ยโอ้ยดูสิแน่ใจนะว่าคือเด็กผู้หญิงอะคุณไมเคิลไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร <laughs> ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> เยี่ยมไปเลยอันนี่ <laughs> ใช่แล้วล่ะเบนนี่รีบเพ่นก่อนที่จะถูกจับดีกว่าอืมฝาแฝดตัวแสบนิสัยไม่ดีเอาซะเลยลาลาอาบน้ำก่อนดีกว่าอุ๊ยอุ๊ยคุณไมเคิลอารมณ์ดีสุดๆลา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 เป้าหมายเข้าไปในห้องน้ำแล้วเฮ้เบนนี่จ๋าทางสะดวกเร็วๆเข้าเงียบๆนะมาเริ่มแผนการได้เลยกำลังจะมีคนเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วล่ะ <laughs> โดดีดงโดดีดงโดดีดงโอ้โอเอาเดี๋ยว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 เสื้อผ้าของฉันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ถ้าจับได้นะโดนตีแน่ๆเฮ้ยขออย่าเพิ่งเจอใครทีเทินเปียงว้าวคุณไมเคิลชุดของคุณสวยดีนะคะให้ตายสินี่เป็นฝีมือของใครกันเดี๋ยวเรากลับมาเคลียร์กันนะมันไม่ตลกเลยสักนิด <laughs> นี่คือการแกล้งที่เจ๋งที่สุดเลย ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะอ้าวมีอะไรเหรอเฮ้แอนนี่หนูจะมาขอโทษเรื่องเมื่อเช้านี้นะคะเราทำมื้อค่ำให้คุณด้วยค่ะเราได้จัดโต๊ะเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ท่าทางจะอร่อยน่าดูแฮะแทนแทนแทนอาหารจานหลักมาแล้วค่ะโอ้นี่ทำให้ฉันเหรอโอ้โหอะไรอยู่ข้างในน่ะแด่ทานให้อร่อยนะคะคุณไมเคิล <laughs> แย่มากแย่มากแย่ที่สุดโอ้ยเราแกล้งคนได้เก่งที่สุดในสามโลกเลยเอ้าโอ้ยเจ็บนะนี่คือฟางเส้นสุดท้ายแล้วพวกเธอถูกกักบริเวณทั้งคู่เลยแอนนี่เข้าไปอยู่ในห้องนี้ส่วนแบนดี้เข้าไปอยู่ในห้องนี้แต่ว่ามันไม่ยุติธรรมเลยหนูก็แค่แกล้งเล่นขำๆเองเท่านั้นนะคะเอ๊ะแอนนี่เธอได้ยินฉันไหมอะแบนนี่ฉันอยู่ตรงนี้ได้ยินฉันไหมคู่ฝาแฝดเกลียดการถูกแยกจากกันยิ่งกว่าสิ่งใดคุณไมเคิลนั้นโกรธจัดสุดๆเฮ้ยจะต้องสั่งสอนให้หลาบจำสักหน่อยแล้วจะได้ไม่ไปแกล้งใครเขาอีกเราจะต้องแยกเด็กปีศาจนี้ออกจากกันให้ได้โอ้สวัสดีค่ะฉันอยากจะรับเลี้ยงลูกบุญธรรมนะคะครับครับได้เลยครับคุณผู้หญิงโอ้นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ยดูเหมือนว่าคุณนายคิมจะเป็นคนที่ยุ่งมากๆคุณช่วยเลือกเด็กน่ารักน่ารักให้ฉันหน่อยได้ไหมใช่ใช่ใช่ตอนนี้ฉันอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วอ๋อเออผมขอเสนอเด็กที่ดีที่สุดให้คุณครับแอนนี่ยังไงล่ะครับ โอ้น่ารักจังเลยค่ะฉันรับเธอค่ะคุณเคยคิดเรื่องนี้มาก่อนไหมอ่ะอืมเยี่ยมเลยเดี๋ยวเราจัดการให้เองครับฮัลโหลพาแอนนี่มาที่ห้องผมด่วนเลยครับเย้ในที่สุดก็กำจัดเด็กปีศาจไปได้แล้ว <laughs> ฉันเก่งที่สุดเลยใช่ไหมล่ะเอ้าโอ้ยหลังฉันจะหักอยู่แล้วเนี่ยฮะเราจะไม่ได้เจอกันอีกงั้นหรอ อย่าทิ้งฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเรา แอนนี่นั้นไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเธอกำลังจะรวยว้าวนี่บ้านใหม่ของของหนูเหรอคะใช่แล้วล่ะจ้าลูกรักหนูชอบไหมจะจะชอบค่ะคือคุณคิมเอ่อเอ่อคุณแม่แต่ว่าเราจะต้องกลับไปก่อนนะคะหนูทิ้งอะไรบางอย่างไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะเออเออเออแม่ลืมไปจ้ะนี่ไงเสื้อผ้าของหนูหนูหนูจะบอกว่าไม่ได้เอาน้องสาวมาด้วยน่ะ ห้องใหม่ของแอนนี่นั้นมีครบทุกๆอย่างตามที่เธอต้องการแต่ถ้าไม่มีน้องสาวจะสนุกสนานนี่ยังไงกันล่ะส่วนคืนนี้ก็นอนไม่หลับเหมือนกันพี่อยู่นี่นะน้องรักขนาดซีเรียลของโปรดยังไม่ถูกใจเลยแอนนี่ไปแล้วส่วนแบนนี่นั้นก็เบื่ออาหารสุดๆลูกรักจ้าจ๋ากินขนมของแม่หน่อยสิเอ้าหนูไม่ชอบเหรอแล้วเค้กล่ะจ๊ะหนูก็ไม่อยากจะกินเหมือนกันค่ะโอ้เป็นอะไรของเขากันล่ะเนี่ย ฉันคิดถึงเธอจังเลยแอนนี่สิ่งเดียวที่ให้ดูต่างหน้านั่นก็คือรูปถ่ายเธอไปอยู่ที่ไหนกันนะ ถึงจะมีบ้านหรูหรามีครอบครัวใหม่แต่มันก็ไม่เหมือนมีพี่สาวอยู่ใกล้ๆแต่ก็คงไม่มีทางเลือกสินะโอ้รูปแบนนี่นี่เธอเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าของเราแน่ๆพวกเขาไม่มีสิทธิ์มาพรากเราจากกันมันไม่ยุติธรรมเลยแล้วเราก็จะลุกขึ้นมาสู้และก็ดูเหมือนว่าฝาแฝดนี้ก็จะคิดเหมือนกันโอ้โอ้แม่คะเรามีเรื่องต้องคุยกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะนี่คือน้องสาวฝาแฝดของหนูค่ะไปรับเธอมาอยู่ด้วยกันนะคะนะคะไม่มีเธอชีวิตของหนูก็ว่างเปล่าค่ะโอ้ลูกรักหนูนี่จินตนาการเก่งจริงๆเลยเนอะแต่ยังไงก็เถอะรูปนี้น่ารักดีนะ <laughs> มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแล้วแม่ก็จะวางรูปหนูเอาไว้ตรงนี้ลูกสาวน่ารักที่สุดในสามโลกเลยโถ่ย ส่วนแบนนี่นั้นก็คิดแผนการหลบหนีได้สำเร็จหวังว่าไอ้เจ้านี่จะช่วยเราได้นะเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นที่นี่ยายตัวป่วนหายตัวไปไหนแบนนี่อ๋อ แบบนี้นี่เองจะทำอะไรของเธอกันแน่เนี่ยพยายามหนีโดยใช้ผ้าปูที่นอนอย่างนั้นเหรอก็ไม่เลวนี่กลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ไม่มีทางหรอกค่ะอย่านะคะอย่าอย่า ถ้างั้นฉันก็ต้องจัดการด้วยตัวเองแล้วสิโถโถเลวร้ายจังแผนปังพินาศไม่เป็นท่าน้อย เราจะต้องพาแอนนี่ออกมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าให้ได้แต่ว่าเราจะทำยังไงได้ล่ะอ๋อปลอมตัวไงวิเจ๋งเป้งไปเลยเตรียมตัวเอาไว้นะจ๊ะน้องรักจ๋าพี่กำลังไปหาแล้วถังขยะนี่แหละเหมาะเหม็งสำหรับการอำพรางตัวที่สุดโอเค ได้เวลาลงมือโอ้ยหวังว่าเพนนีคงจะคงจะจำฉันไม่ได้นะ เกือบไปแล้วไหม่ล่ะเรานี่ไงถึงห้องของแบนนี่แล้วเราเข้าสิเปิดประตูก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชายขาคุณต้องการอะไรหรอคะ นี่ฉันเองแอนนี่ไงเข้าไปอยู่ในถังขยะเร็วเข้าฉันจะพาเธอหนีอุ้ยฉลาดสุดๆเลยพี่เนี่ยเร็วเข้าสิก่อนที่จะมีคนมาเห็นก่อนและแล้วก็ถึงขั้นตอนที่ง่ายที่สุดโอ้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 ไอ้คุณไมเคิลค่ะ เอ๊ะฉันว่าหน้าเธอนี่คุ้นๆนะ เราไม่น่าจะเคยเจอเจอกันนะครับเป็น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 ไม่ได้หรอกครับงั้นผมขอทิ้งขยะหน่อยสิได้ได้เลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พวกเธอคิดจะหลอกฉันอีกแล้วเหรอฉันว่าฉันก็พูดไปหมดแล้วนะเธอนี่มันจริงๆเลยแบนนี่ยินดีด้วยนะครับพวกเธอถูกกักบริเวณส่วนเธอคุณแอนนี่กลับไปบ้านได้แล้วแล้วก็ย้ายฉันเห็นเธอที่นี่อีกเข้าใจ ฮะได้เวลาเริ่มแผนการใหม่แล้วครั้งนี้แบนนี่จะมาไม้ไหนกันอีกนะงานนี้จะต้องสนุกสนานแน่ๆไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนรีบออกไปให้หมดออกไปออกไปอ้า เอาละโอกาสของเรามาถึงแล้วต้องหาที่อยู่ของน้องสาวให้เจอให้ได้อยู่ไหนกันนะเอ๊ะเอาละแบนนี่คิดให้เหมือนคุณไมเคิลเขาไว้สิฮัลโหลสวัสดีขอที่อยู่ของปีศาจน้อยแอนนี่เดี๋ยวแน่แต่ก็ดูเหมือนแผนการของแอนนี่นั้นจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ไฟไหม้ทุกคนวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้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 ยโนโนก็แค่จะมาเอ่อโทรหาหน่วยดับเพลิงนะคะ วันนี้คือวันพิเศษของแบนนี่ว้าวขอบคุณนะคะคุณไมเคิลสุขสันต์วันเกิดนะครับอธิษฐานแล้วก็เป่าเทียนเลยสิส่วนคุณนายคิมก็จัดงานวันเกิดให้กับแอนนี่เหมือนกันสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรักจ๊ะจ๋าเดี๋ยวแม่มานะแป๊บนึง เค้กเหรอคะของหนูล่ะคะเนี่ยใช่จ้ะลูกรักจ๊ะจ๋าขอพรแล้วก็เป่าเทียนได้เลยจ้ะ พรข้อเดียวของหนูก็คือขอให้หนูกับแบนนี่ได้อยู่ด้วยกันที่โทนเพียง ครั้งนี้มันจะต้องได้ผลแน่ๆ โอ้ข้าวของของแอนนี่นี่เราจะต้องเอาไปให้เธอที่บ้านซะแล้วล่ะโอ้ยหนักจัง <laughs> ทุกทุกอย่างเป็นไปตามแผนเป๊ะๆใกล้จะถึงแล้วล่ะอ่าเรียบร้อยปะโถโอ้ยโอ้ยยังปิดรถไม่ได้ไปอีกโอเคงั้นก็ไปแบบนี้เลยก่อนแล้วกันโอ้โอ้โอ้ยฉันว่ามีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆเอ้าโอ้ยอะไรกันล่ะคะเนี่ยไหนๆขอดูหน่อยสิคุณไมเคิลรู้ทันแผนการของแบนนี่อีกแล้วอ่ะคือคือคือว่าหนูจะออกไปเดินเล่นนะคะอ๋องั้นก็เดินไปที่สถานสงเคราะห์ด้วยกันเลยก็แล้วกัน ฮะแบนนี่นี่เธอเองหรอกเหรองั้นก็เป็นเด็กดีนะเด็กน้อยอ้าวแบนนี่เธอเองหรอกเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้แม่สาวน้อยนี่มันมากเกินไปแล้วนะฉันจะจัดการให้เด็ดขาดแอนนี่ฉันจะโทรหาแม่ของเธอเอาแล้วไงงานเข้าแล้วพวกเราแต่ว่าเราจะทำยังไงกันดีล่ะคิดสิคิด นั่นไงคุณนายคิมมาแล้ว คุณมีอะไรล่ะคะคุณไมเคิล คู่ฝาแฝดนี้ทำผมแทบเป็นบ้าครับ ก็ดูสิครับอ่าหวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะคุณนายคิม ใช่ค่ะ เราเป็นฝาแฝดกันจริงๆค่ะ นี่แอแอนนี่ แล้วนั่นแอแอนนี่อีกคนเหรออ๋ออ๋อ คุณนายครับตื่นก่อนครับตื่นก่อน คุณโอเคไหมครับเนี่ย ฉันไม่เข้าใจค่ะ ทั้งสองคนเป็นฝาแฝดกันเหรอ อ๋อ แบบนี้นี่เองสินะ งั้นฉันขอรับเลี้ยงทั้งคู่เลยได้ไหมคะ จริงเหรอคะ เอาแปะมือกันหน่อย จบอย่างสวยงามครับ เอาละจ้ะงั้นก็กลับบ้านกันเถอะจ้าเด็กๆ บ๊ายบายนะคะคุณไมเคิล โอ้ยไม่น่าเชื่อ ในที่สุดฉันก็กำจัดสองคนนั้นได้สักที เอ่อขอโทษทีนะครับ ผมกับพี่ชายเป็นเด็กกำพร้าครับ แล้วเราก็จะมาอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของคุณครับแฝดอีกแล้วเหรอ ไม่เอา ไม่เอาอีกแล้ว คุณชอบเรื่องราวคู่พี่น้องฝาแฝดของเราไหม แล้วคุณคิดว่าฝาแฝดชายคู่นี้จะเข้ากับแอนนี่และแบรนนี่ได้หรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานเกี่ยวกับพี่น้องจากช่องทูม ทูม SELECT